คำกล่าวถวายน้ำบนหิ้งพระ หิ้งพระเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราชาวพุทธ คนในบ้านจะทำการถวายน้ำบนหิ้งพระ ซึ่งหลายคนให้ความสำคัญ เพราะมีความเชื่อว่า หากเราถวายน้ำสะอาดในช่วงเช้า ไม่ให้น้ำบนหิ้งขาด ถือว่าเป็นการเริ่มวันใหม่ที่ดี ช่วยให้ผู้ที่ถวายมีความสุขความเจริญ สะอาดบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนดังน้ำที่ถวาย เพราะน้ำสื่อถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งจะช่วยเสริมให้ชีวิตสดใส มีจิตใจเบิกบาน และแนะนำให้ถวายสามแก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งความเป็นสิริมงคลเสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆ สำหรับการถวายน้ำบนหิ้งพระ แนะนำว่าควรจะเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้ว ไม่ให้ล้นแก้ว เพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนการเติมเต็มให้ชีวิตมีความสุขสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไป อานิสงส์แห่งการถวายน้ำบนหิ้งพระ จะช่วยให้คล่องแคล่วว่องไว มีชื่อเสียง มีความสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย มีบริวารมากมาย อายุจะยืนนาน มีผิวพรรณผุดผ่อง มีพละกำลัง มีปัญญามากดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาว่า Arahatādīhi navaguṇehi samannāgatassa sammāsambuddhassa. ข้าพเจ้าขอถวายน้ำสะอาดนี้ แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้มีความสมมาตรปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ